สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาไปชมการยิงอาวุธ ด้วยกระสุนจริงนะครับ ในการฝึกภาคสนามนะครับ ของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะครับ ในการป้องกันภัยอากาศ นะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม ครับการยิง ครับ
การป้องกันภัยทางอากาศในครั้งนี้
กำหนดให้เป็นเป้าหมายเลข 00 1301
สถานการณ์ขณะนี้ครับ ทรท.ตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่ายจำนวน3ลำ บินด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าเข้าหาพื้นที่ปฏิบัติการของฝ่ายเรา คาดว่าจะเป็นบอของข้าศึก
สถานีจากท้องฟ้าไม่ทราบฝ่าย 00 แบริ่ง 090 ระยะ 100 กิโล
ผบ.หน่วยยิงครับสั่งเตรียมต่อสู้อากาศยาน ตอนนี้นะครับอีกาเอสนะครับได้ออกมาจากจุดต้นทางครับเข้าประจำจุดเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ ผมยาปืน 40 L70 นะครับประจำสถานีต่อสู้อากาศยาน นะครับสำหรับอาวุธปล่อยนำวิถีอีกาเอสที่เข้าประจำจุดนะครับในครั้งนี้ เราเตรียมการ คือ2แบบนะครับก็คือนะครับมีการยิงบนรถนะครับแล้วก็มีการยิงแบบประทับบ่า นะครับ ตอนนี้ เข้าประจำจุดยิงของอีกาเอสนะครับ กำลังดำเนินการเตรียมการติดตั้งนะครับ อาวุธให้พร้อมปฏิบัติงานนะครับซึ่งก็จะมีทั้ง manpack นะครับหรือประทับบ่านะครับแล้วก็บนรถนะครับ ตอนนี้ผู้บังคับหน่วยยิงครับสั่ง E91 ครับติดทางเป้าหมายนะครับ E91 เป็นการยิงบนรถนะครับดูทางขวามือนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ manpack นะครับก็จะเตรียมการนะครับประกอบแบตเตอรี่นะครับเพื่อเข้าประจำจุดเช่นกัน ตอนนี้ E91 เริ่มยิงนะครับ เปิดแบตแล้วครับ ยิงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับถ้าเปิดแบตล็อกเป้าได้นี่เรียบร้อยครับ ไม่เคยพลาดครับ ต่อไปจะเป็น manpack ครับแบบประทับบ่านะครับ เข้าประจำจุดเรียบร้อยครับ ผบ.จะยิงสั่ง manpack ติดตามเป้าหมาย พอเห็นที่หมายแล้วก็จะเปิดแบตนะครับแล้วก็จรวดจะล็อกเป้าโดยอัตโนมัตินะครับ ครับพอลั่นไกยิงจรวดก็จะนะครับนำวิถีด้วยอินฟราเรดนะครับมุ่งเข้าหาเป้าหมายนะครับ เรียบร้อยครับโดนทำลายเรียบร้อยครับ ขณะเดียวกันนะครับ ตอนนี้แมนแพ็กจะเริ่มถอนตัวครับขณะเดียวกันนะครับเครื่องบินนะครับบอข้าศึกนะครับ ถูกทำลายไป2ลำครับยังเหลืออีก1ลำครับตอนนี้ยังมีทิศทางมุ่งหน้าเข้าหานะครับเขตปฏิบัติการของฝ่ายเราอยู่นะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ระยะยิงของปต40 L70 ครับสำหรับการยิงครั้งนี้นะครับ แล้วก็ จรวดอาวุธปล่อยนำวิถีเอกาเอสที่นำมาแสดงในวันนี้นะครับก็จัดจากกองพันต่อสู้อากาศยานที่ 21 นะครับทั้ง2ชุดนะครับ ครั้งนี้เป็นการเตรียมการนะครับเป็นการฝึก ทบทวนทางยุทธวิธีไปด้วยนะครับแล้วก็เตรียมการเพื่อจะไปฝึกภาคกองทัพเรือนะครับ สำหรับอีกาเอสนะครับเป็น อาวุธปล่อยนำวิถีที่ผลิตนะครับจากประเทศสหพันธรัฐรัสเซียนะครับ ระยะยิง 500 ถึง 600 เมตรนะครับ ความสูงเหนือพื้น น้ำทะเลนะครับ 3,000 เมตรนะครับ เป้าบินเข้านะครับสามารถยิงได้ที่ระยะ 2,000 นะครับถ้าบินออกเนี่ยก็ระยะ 2,000 ถึง 2,500 เมตรนะครับขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับ ตอนนี้เป้าเข้ามาระยะยิงของปล40 L70 อยู่นะครับ มีการรายงานเป้านะครับ ติดตามเป้า นะครับรอระยะยิงครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่อง เครื่องบินเล็กนะครับก็ ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในส่วนข้อมูลนะครับ สำหรับปล40 L70 นะครับ ผลิตจากประเทศสวีเดนนะครับระยะยิงไกลสุด 12,600 เมตรนะครับ หวังผลทางพื้นราบนะ 36,000 เมตรนะครับ หรือ 4,000 หลานะครับ หวังผลทางอากาศยาน 2,700 เมตรนะครับหรือ 3,000 หลา นะครับ
090ระยะ2กิโล
อัตราเร็วในการยิง 300 นัดต่อนาทีนะครับเข้าประจำการ นะครับครั้งแรกนะครับ ปี 2529 นะครับ ก็ถือว่าอายุราชการก็ค่อนข้าง นะครับนานเหมือนกันครับ
สถานีดาวส่องฟ้า90 02แบริ่ง085ระยะ2กิโลเวลา28เลิก
ตอนนี้บอลเล็กขึ้นแล้วครับ การยิงครั้งนี้นะครับเราใช้ ระบบควบคุมการยิงนะครับด้วยโลคอนนะครับคือใช้ระบบไฟฟ้านะครับ ของตัวเครื่องยนต์นะครับที่ติดอยู่ที่ ตัวปืนนะครับซึ่งจะใช้การหันกระดกด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ผู้บังคับหน่วยยิงนะครับสั่งติดตาม ติดพันเป้าหมายอยู่นะครับพลปืนก็จะเล็ง นะครับไล่เป้าไปเรื่อยๆนะครับ
02แบริ่ง270ระยะ2กิโลเวลา29เลิก 02แบริ่ง080ระยะ1กิโลเวลา20เลิก
ในขณะเดียวกันนะครับก็มีการขัดข้องของอาวุธนะครับคน แล้วก็สามารถทำการยิงได้ครับ
070ระยะ1กิโลเวลา30เลิก กิโลเวลา21เลิก
ครับตอนนี้ก็ เป็นการยิง ป้องกันภัยทางอากาศนะครับ อย่าง เรียบร้อยนะครับน่าจะหมดลูกปืนนะครับหมดลูกปืนตามแผนนะครับ
9602 แบริ่ง090ระยะ1กิโล 0934เลิก
ครับลำดับต่อไปครับจะเป็นการ เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ จากกรณีนะครับถูกโจมตีนะครับด้วยบอเมื่อกี้นี้นะครับมีผู้บาดเจ็บนะครับ ทาง หน่วยยิงกต40 L70 นะครับขอรับการสนับสนุน ชุดนะครับพยาบาลนะครับเพื่อเข้านะครับช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
เรียนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งและคณะผู้บังคับบัญชาทุกท่าน กรมส่งเสริมการ และพยาบาลขออนุญาตดำเนินการปฏิบัติของชุดส่งกลับเคลื่อนที่เร็วหรือชุด ARMET ดังนี้ครับ ชุดส่งกลับเคลื่อนที่เร็วหรือชุด ARMET ย่อมาจาก Rapid Mass Casualty Evacuation Team กำลังพลประกอบด้วย 10 นาย เป็นหัวหน้าชุดส่งกลับเป็น 1 นายเป็นนายทหารพลขับเจ้าหน้าที่คัดแยกเป็นนายทหาร เจ้าหน้าที่ปฏิบัติเป็นนายทหารจำนวน3นาย เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายเป็นทหารกองประจำการจำนวน4นายและพลขับเป็นนายทหารกระเทือน1ของส่ง1นาย ภารกิจ ของชุดอาร์เมดคัดแยกผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากเพื่อจัดลำดับความเร่งด่วนและส่งไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่ที่มีขีดความสามารถในการรักษาที่สูงกว่าครับ ลำดับขั้นตอนการปฏิบัติของชุดอาร์เมดเมื่อเข้าจุดเกิดเหตุ เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ ครับเจ้าหน้าที่คุ้มกันนะครับจะลงจากรถเพื่อทำการระวังป้องกันพื้นที่ครับ เมื่อพื้นที่ปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ ชุดคุ้มกันก็จะแจ้งให้หัวหน้าชุดอาร์เมดทราบ เพื่อ นำกำลังชุดอาร์เมดลงจากรถครับ เมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้วหัวหน้าชุดอาร์เมดก็จะสั่งชุดอาร์เมดลงจากรถและตั้งแถวเพื่อรอรับคำสั่งครับ ในระหว่างที่ แถวรอฟังคำสั่ง ก็จะทำการตั้งจุดคัดแยกผู้บาดเจ็บไปด้วย หลังจากนั้นหัวหน้าชุดอาร์เมดจะเข้ารายงานตัวกับ หัวหน้าชุดจุดเกิดเหตุเพื่อรับทราบสถานการณ์จำนวนผู้บาดเจ็บเบื้องต้นและ ความปลอดภัยของพื้นที่ที่จะเข้าปฏิบัติงานครับ เมื่อหัวหน้าชุดอาร์เมดรับทราบสถานการณ์แล้วนะครับก็จะกลับมาแจ้งสถานการณ์ให้ลูกทีมอาร์เมดได้รับทราบครับ จากนั้นหัวหน้าชุดอาร์เมดจะออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่คัดแยก เข้าไปทำการคัดแยกผู้บาดเจ็บในจุดเกิดเหตุครับ เจ้าหน้าที่คัดแยกนะครับ ก็จะไปทำการคัดแยกโดยนำผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ให้กลับมาที่ จุดที่เป็นจุดคัดแยกนะครับ ตามตัวสีที่ตั้งไว้ครับ จากนั้นก็จะไปดูผู้บาดเจ็บ รายต่อไปนะครับ เพื่อทำการ คัดแยก แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่พยาบาล และเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายเข้ามาทำการปฐมพยาบาล และเคลื่อนย้าย ผู้บาดเจ็บ ไปยังบริเวณจุดคัดแยกครับ ในการคัดแยกนะครับ โดยผู้บาดเจ็บจะติดตามแถบสีดังนี้นะครับ สีเขียวจะเป็นผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสามารถเดินมาได้เองนะครับ สีเหลืองจะเป็นผู้บาดเจ็บที่รอได้ สีแดงเป็นผู้บาดเจ็บเร่งด่วนที่ต้องรับการช่วยเหลือโดยด่วน สีดำจะเป็นผู้บาดเจ็บเข้มแข็งหรือเสียชีวิตแล้วครับ อุปกรณ์สำหรับการเคลื่อนย้ายของชุดอาร์เน็ตจะประกอบด้วย เปลสนาม แล้วก็เปลสเก็ต Basic Rescue System นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทสเก็ตโกประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เป็นเปลพลาสติกม้วนใช้ในการกู้ภัยอเนกประสงค์ เป็นเปลภาคสนามสำหรับการยกการลาก ตัวเปลเป็นแผ่นพลาสติกโพลีเอทิลีน ซึ่งเหนียวและทนทานมากด้วยครับคงรูปด้วยการรัด สายรัดให้ตัวเปลเป็นทรงโค้งและห่อเข้าตัวผู้ประสบภัย สามารถเคลื่อนย้ายได้แบบทั้งทางลาดทางพื้นราบ ลาด ในแนวดิ่งเหมาะกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่อับอากาศในที่แคบหรือบริเวณปล่องนะสามารถส่งกลับทางอากาศได้ ด้วยครับ เมื่อผู้บาดเจ็บมาถึงจุดคัดแยกนะครับหัวหน้าชุดอาร์เมดก็จะเข้าไปดูแลการปฐมพยาบาลเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยหัวหน้าชุดอาร์เมดก็จะสั่งให้นำผู้บาดเจ็บขึ้นรถครับ เมื่อ นำผู้บาดเจ็บขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะสั่งเจ้าหน้าที่ขึ้นรถนะครับ ชุดระวังป้องกันก็จะ ขึ้นประจำรถและออกจากพื้นที่เกิดเหตุ เพื่อ นำส่งผู้บาดเจ็บไปทำการรักษาตามแผนการปฏิบัติของแพทย์ที่เหมาะสมต่อไป โดยจะใช้โรงพยาบาลใกล้เคียงกับ ที่เกิดเหตุเพื่อทำการรักษา แล้วก็รายงานจำนวนประเภทผู้บาดเจ็บโรงพยาบาลหรือจุดส่งต่อที่จะส่งผู้ป่วยเจ็บไปทำการรักษาให้สวสยทราบต่อไปครับ
ครับเป็นการจบสิ้นนะครับของภารกิจนะครับอาเน็ตนะครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชาครับ ขึ้นรถด้านหลังของ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการฝึก ภาคกองพันนะครับ การฝึกยุทธวิธีภาคกองพันวันนี้สรุปผลการฝึกนะครับ การยิงอาวุธ ประจำหน่วยด้วยกระสุนจริงนะครับ ผลปรากฏออกมาแล้วนะครับ ทีมของเรากองพันของเราครับได้โล่อันดับหนึ่งครับ คะแนนสูงสุดนะครับ ในวันนี้ถือว่าเป็น ผลงานนะครับ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ ขอบคุณกำลังพลทุกคนครับ
โทสุขสันต์บุราณป.5 ครับถือว่าการฝึกครั้งนี้เป็นการฝึกบูรณาการภาคกองร้อยกองพันนะครับในประจำปี 2568 ผลการฝึกนั้นถือว่าออกมายอดเยี่ยมครับ พัน21ที่ 1 ตลอดขอบคุณครับ
โอเคครับผม ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ